คลิปนี้อยู่กับผมวิทยานะครับทีมงานนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านศรีสุขหมู่ที่ แปด ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับมีอยู่สองแปลงอยู่ติดกันเลยนะครับเนื้อที่อยู่ติดกันเลยนะครับโฉนดเป็นครุฑแดงเรียบร้อยนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากถนน มิตรภาพนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนะครับมาเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับคลิปนี้อยู่กับผมวิทยานะครับทีมงานนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านศรีสุขหมู่ที่แปดตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับมีอยู่สองแปลงอยู่ติดกันเลยนะครับเนื้อที่อยู่ติดกันเลยนะครับโฉนดเป็นครุฑแดงเรียบร้อยนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากถนน มิตรภาพนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนะครับมาเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่กำลังที่จะมองหาที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับมาสร้างเป็นบ้านพักอาศัยนะครับเป็น ที่ที่มีเส้นทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะ นะครับถึงสองด้านเลยนะครับแปลงนี้อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับด้านหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับขนาดสองช่องทางการจราจรนะครับความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆกับ แปลงที่ดินของเราเลยนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลยไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงของเรานะครับแนวเขตของเราชัดเจนมากนะครับมีเพื่อนบ้านมาทำเป็นบ้านพักอาศัยอยู่ในชุมชนของ เอ่อบริเวณตรงนี้เลยนะครับแนวเขตของเราคือบริเวณตรงนี้นะครับเป็น รั้ว ของเพื่อนบ้านนะครับของเราปัจจุบันนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับยังไม่ได้ทำประโยชน์ในแปลงที่ดินของเรานะครับมีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับมีรั้ว ลวดหนามนะครับ ปักเสาคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับรั้วลวดหนามนะครับ สามเส้นนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับรูปแปลงนะครับสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเราเลยนะครับโฉนดมีอยู่สองใบอยู่ติดกันนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ สิบแปดเมตรนะครับด้านหน้าแปลงนะครับอยู่ติดกับถนนคอสลนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เป็นถนนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูนะครับนะครับแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรนะครับแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่เมตรนะครับ อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับโฉนดมีสองใบนะครับอันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งนะครับเนื้อที่ตรงนี้อยู่ที่ สองงานสามสิบหกตารางวานะครับ นะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือถนนสาธารณะ นะครับที่จะเข้าไปยังแปลงที่สองของเรานะครับเป็นถนนดินนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรเช่นเดียวกัน นะครับเป็นถนนดินนะครับสามารถทะลุ ไปยังถนนทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นทางที่จะเข้ามายังแปลงที่ดินนะครับ นะครับแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับที่สำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ มาอยู่ตรงนี้เลยครับสังคมคุณภาพนะครับมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะครับแนวเขตของเราชัดเจนนะครับแล้วก็มีหลักหมุดนะครับสังเกตเห็นได้จากหลักหมุดของกรมที่ดินนะครับมีครบนะครับ นะครับแปลงนี้ยังไม่ได้ทำประโยชน์นะครับยังมีวัชพืชขึ้นปกคลุมอยู่หนาแน่นนะครับสามารถที่จะทำการเคลียร์ริ่งทำความสะอาด ต่างๆเพื่อสร้างบ้านพักอาศัยได้นะครับแนวเขตของเรานะครับตรงนี้นะครับจะยาวไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะครับหน้ากว้าง สิบแปด เมตรยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ แปลงที่สองนะครับจะมีหน้ากว้างนะครับไปทาง ทิศใต้นะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ เมตรนะครับแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวนะครับอยู่ที่ สามสิบสาม เมตรนะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่สองงานสามสิบหกตารางวานะครับแล้วก็แปลงที่สองจะมีเนื้อที่รวมอยู่ที่สองร้อยตารางวาหรือว่าสองงานเต็มนะครับ นะครับเจ้าของนะครับต้องการนะครับที่จะเสนอขายในราคานะครับงานละ สามแสน บาทนะครับ ขายเป็นเอ่อเป็นงานนะครับร้อยตารางวา สามแสน บาทนะครับ แปลงนี้อยู่กลางชุมชนเลยนะครับห่างจากถนนมิตรภาพมาเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ แปลงของเรานะครับอยู่สูงกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงนะครับไม่ต้องมาหาดินถมเพิ่มเลยนะครับสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาถมดินเพิ่มอย่างใดนะครับเป็นที่ ไร่ที่สวนที่สำหรับการปลูกสร้างบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ อยู่กลางชุมชนด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ของอำเภอโนนสูงนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรเลยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ของเรานะครับจะอยู่ห่างจาก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูนะครับมาประมาณ ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอโนนสูงนะครับก็ประมาณแค่สิบกิโลเมตรนะครับ มี ตลาดสดมีโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆของเรานะครับประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ เข้าตัวเมืองเข้าตัวจังหวัดก็ใกล้ๆนะครับสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากแปลงที่ของเราไปประมาณแค่สามสิบกิโลเมตรนะครับ หากท่านใดเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับแปลงนี้จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับการเดินทาง ใช้ระยะเวลาประมาณแค่สามชั่วโมงก็ถึงนะครับ ครับ ครับตรงนี้เป็นแนวเขตของเรานะครับแล้วก็บริเวณท้ายแปลงนะครับก็จะมีเพื่อนบ้าน นะครับ แปลงนี้อยู่ในชุมชนเลยนะครับ แนวเขตของเราชัดเจนมากๆนะครับตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ นะครับ เพื่อนบ้านมีอยู่เป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่ออยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับ อ่าตอนนี้ให้ดูก่อนนะครับว่า พื้นที่ของเราเป็นแบบนี้นะครับ เป็นที่สูงนะครับ มาสร้างบ้านพักอาศัยได้เลย นะครับสองแปลงนะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับ ส่วนแปลงข้างหน้าตรงนั้นนะครับติดถนนสองด้านนะครับแปลงที่หนึ่งนะครับติดถนนสองด้านเนื้อที่สองร้อยสามสิบหกตารางวา นะครับ ขายยกแปลงนะครับย้ำอีกครั้งว่าขาย ยกแปลงนะครับงานละ สามแสน บาทนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับจะหรือจะซื้อทั้งสองแปลงเลยก็ยิ่งดีนะครับ นะครับเนื้อที่จะติดต่อกันเลยนะครับเป็นผืนเดียวกันนะครับของแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะครับสามารถเลือกซื้อได้แปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับ งานละ สามแสน บาทนะครับ ในเขตพื้นที่ของบ้านศรีสุขนะครับหมู่ที่แปด ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาห่างตัวเมืองโคราชมาประมาณแค่สามสิบกิโลเมตรนะครับห่างถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองมาเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับบริเวณทางเลี้ยวลงมาก็จะเป็น ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับลงมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับของเราอยู่ในหมู่บ้านมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะครับ สามารถที่จะมา สร้างบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับหากท่านใดกำลังมองหาที่ดินโคราชนะครับราคา น่าฟังนะครับราคา ดีนะครับ สามารถเลือกซื้อแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้ราคา งานละ สามแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะครับ นะครับ สำหรับรูปแปลงนะครับแต่ละแปลงนะครับท่านสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเราเลยนะครับเพราะว่า ทีมงานของเรานะทำการบินโดรนแล้วก็ ตีเส้นสีแดงๆให้ท่านเห็นรูปแปลงอย่างชัดเจนนะครับรูปแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับขอย้ำอีกครั้งว่าเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้นะครับหรือจะซื้อทั้งสองแปลงเลยก็ยิ่งดีนะครับรูปแปลงจะลักษณะถ้าสองแปลงต่อกันนะครับก็จะอยู่เป็นลักษณะของรูปตัว L นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่เข้าไปแล้วก็มีถนน ตัด ไปยังหน้าแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับหรือท่านใดสนใจที่จะเดินทางมาดูที่ดินก่อนก็ได้นะครับตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอของเราเลย ครับทางเราได้แนบพิกัด ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เดินทางมาชมแปลงที่ดิน ด้วยตนเองก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือแอดไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดู รายละเอียดโฉนด ต่างๆได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ของพวกเราคือ แอท พาคินเก้าเก้าเก้านะครับสะกดด้วยตัว แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของพวกเราก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ ทางทีมงานของเรายินดี ให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานนะครับขายที่ดินโดยภาคินรัตนะต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปของพวกเราสวัสดีครับ